เปิดไพ่ทายดวงของขวัญคริสต์มาสที่กำลังรอคุณอยู่คืออะไรกันนะ วันคริสต์มาสนี้ เรามีของขวัญสุดพิเศษมาให้คุณ เพียงกดติดตามช่อง YouTube ของเรา แคปหน้าจอหลักฐานการติดตาม และกดไลค์ แล้วส่งมาที่ Line 648 Top Fax หรือ Excluvia มึงรับคำทำนายดวงฟรีทันที อย่าพลาด โอกาสรับคำแนะนำดีๆ จากโชคชะตาที่ส่งตรงถึงคุณ โปรโมชั่นนี้ เฉพาะช่วงคริสต์มาสถึง 31 ธันวาคม 2567 เท่านั้นนะคะ ส่งข้อความมาเลยตอนนี้แล้วมาดูดวงกันนะคะ เปิดไพ่ทายดวงของขวัญคริสต์มาสที่กำลังรอคุณอยู่คืออะไรกันนะ 1. ความรัก ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่ The Lovers ค่ะ ของขวัญคือความสัมพันธ์ใหม่หรือการคืนดีสำหรับคนที่เคยห่างเหินไปนะคะ คุณอาจจะได้พบความรักที่อบอุ่นและเข้ากันได้ดีในช่วงนี้ค่ะ ข้อ 2 ไพ่ Two of Cups ของขวัญคือการสร้างความเข้าใจและเชื่อมโยงกันในระดับจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักหรือเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ อาจได้รับเซอร์ไพรส์พิเศษจากคนที่คุณเองก็ไม่คาดคิดค่ะ 2. การงานและความสำเร็จ ไพ่ที่ขึ้นมาคือ Ace of Pentacles ของขวัญจากจักรวาลคือโอกาสใหม่ ด้านการงานหรือโปรเจกต์ที่ให้ผลตอบแทนดีค่ะ คุณอาจได้รับข้อเสนองานที่ดี หรือโปรโมทในตำแหน่งงานที่ใฝ่ฝันค่ะ ไพ่ใบที่ 2 คือ The World ค่ะ ของขวัญคือความสำเร็จและการจบสิ้นของสิ่งที่เคยค้างคาอยู่ค่ะ อาจได้รับผลตอบแทนจากความพยายามที่ผ่านมา เช่น การปิดโปรเจกต์ใหญ่ได้ หรือการยอมรับจากคนรอบตัวค่ะ 3. การเงินและโชคลาภค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ ของขวัญก็คือความมั่งคั่งและความมั่นคงทางการเงินค่ะ คุณอาจได้รับเงินพิเศษ เช่น โบนัส ของขวัญมีค่า หรือการสนับสนุนจากครอบครัวค่ะ ไพ่ใบต่อไปคือ Wheel of Fortune ค่ะ ของขวัญคือโชคชะตาที่พลิกผันไปในทางที่ดีค่ะ คุณอาจถูกรางวัลเล็กๆ หรือได้รับเงินที่ไม่คาดคิดค่ะ 4. สุขภาพและจิตใจ ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่ The Star ค่ะ ของขวัญก็คือความหวังใหม่ และการฟื้นฟู พลังใจ คุณจะรู้สึกถึงความสงบและมีความหวังสำหรับอนาคตที่สดใสขึ้นค่ะ ไพ่ใบต่อไปคือ Temperance ของขวัญคือสมดุลในชีวิต คุณจะมีเวลา พักผ่อนที่ทำให้สุขภาพกายและใจแข็งแรงขึ้นนะคะ 5. โชคชะตาและโอกาสพิเศษ ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่ The Fool ของขวัญคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้น คุณอาจได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ เช่น การเดินทาง งานใหม่ หรือโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตค่ะ ไพ่ใบต่อไปก็คือไพ่ Judgment ของขวัญก็คือการได้รับคำตอบจากจักรวาล และคุณอาจได้รับข่าวดีที่รอคอย หรือเข้าใจเส้นทางที่แท้จริงของตัวเองค่ะ 6. วิธีเสริมพลัง ในการรับของขวัญจากจักรวาล คือ 1. การทำสมาธิ ใช้เวลาเงียบสงบในคืนคริสต์มาสเพื่อขอบคุณจักรวาลและเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ข้อ 2 คือเขียนเป้าหมายค่ะ ลองเขียนสิ่งที่คุณอยากได้ในปีใหม่ พร้อมเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ข้อ 3 คือการแบ่งปันความสุขค่ะ การให้ของขวัญเล็กน้อยเล็กน้อยแก่คนรอบตัว จะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ กลับมาหาคุณนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ